มันเกิดการมา ไอ้นั่นมันเกิดการมานะ จับให้เราไป มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินมาเงิน ไอ้ยัง
ดำนักเลงเป็นดำใช่ไหม
มาเงินมาเงิน
ถ้ากรรมการโนเขาพูดสลับกัน
เออ
แต่คนนี้บอกนี้ก็
มาเงินมาเงิน
งงกับ
ดำนักเลงตัวไหน ดำนักเลงอะตัวไหน
นี่กะ
ฮะ
อ๋อ
อยู่ที่ว่าจะเอาใคร
ตัวนู้น
ตัวดำดำนักเลง ปิดอย่าง ดำนักเลงเป็นดำ
มา ไม่ต้องให้ใครจับแล้วมาบานหนึ่ง
เล่นดำนักเลงเหรอ
เล่นน้ำเงิน
อะไรดำนักเลงไหม
ไม่รู้
เออถาม
นักเลงนี่ตัวไหนดาบ
น้ำเหมือนกันนักเลง
เออนะเขาเป็นนักเลงเขาเล่นนักเลงได้ไหม
นักเลงน้ำเงินเหรอ
ดำนักเลงเป็นดำนะครับ
ตัวน้ำเงินชื่อดำนักเลงนะครับ
เออ
ดำนักเลง
เอา
ฝ่ายน้ำเงิน
ไม่เอา
แม่
เล่นดำนักเลงด้วยผมถามเขาเลย
เวลาเอาแม่
ดำนักเลงเป็นดำนะครับ
ที่เขาจีเราจับอะไรยังมาได้อะ
งงกันทั้งสนามนะครับ
เอามาแล้ว
เทวดาเป็นแดงนะเทวดาเป็นแดง
เขานักเลงเขาจะเล่นเทวดาอ่ะเขาเป็นนักเลงอ่ะ เราเป็นนักเลง
ลองถาม
ไม่ อะไร ไม่รู้เรา
เทวดาหายตัวได้นะ
ไปมองเขาทำไม ไม่มอง อะไร โอ้ย อันเดียว มันได้แก่
แดงนี่มา ตัวท่าในไฟแดงนะ
กำลัง
มันเคยแพ้มานักเลงเคยแพ้เทวดามาแก้มือ มาเสมอเทวดาได้ไหม แต่มันเราเร็ว ไม่ใช่ธรรมดา
แดงขึ้นไป แดงเทวดานะแดงเทวดาเป็นแดงนะครับดำนักเลงเป็นไฟดำนะ อยู่ขวามือนะครับดำนักเลงขวามือ เทวดาซ้ายมือนะ
ดำนักเลงนี่คือติดสีเทปน้ำเงินนะครับพี่น้องดำเทวดานี่ติดสีเทปแดง มันเสียซิกซักกันนี่กัน หัวตัวเท่ากันเป๊ะ
เป็นไงไป
ดำมาดำ
เออเลือดแดงเหรอ
แดงหัวเนี่ยคู่เนี่ย
ดำเทวดาเป็นแดงนะดำนักเลงเป็นดำนะสมาชิกนะ
วันนี้คงบทเสมอเนาะ ไต่ไปไฟเนาะ
งงฟังกันนิดหน่อยนะครับกรรมการยังงงเลยครับ
3 รอง 500เหมือนเดิมหนังเรื่องเก่า3 รอง 500
ดำบักไป
ก็ต่อ4แล้ว3 รอง 500คนเขาจะร้องผมไม่ร้อง ร้อง นั่นเอง เขาจะลอง2 500หรือ2 รอง 500หรือจะเอาพัน 2 รอง 500
โดนบังคับ
เอา 2 รอง 500
ตัวดำนี่มีบาดแผลนะมีบาดแผลนะตัวดำนะ
เขาจะลอง2 500เอา2 รอง 1,000 เดียว2 รอง 1,000 เดียว2 รอง
เอ้ยแดงเกียร์ไป
โอ้ยเรื่องเงินแดงห้ามแล้วบอก เต็งเรียกห้ามเลยอะ ดูกดแดงนะ
ตัวดำมีบาดแผลนะมีน้ำแดงไหลนะตรงโคนคอนะครับตรงคอนะ
อยู่ไหนก็ลองดัง
ราคาดันรองราคาดันรองราคาดันรอง เอามา แดงนี่เขาคมเขากินนะครับ
เข้ารั้วมันก็จบแล้ว
ตัวแดงนี่เขาคมเขากินนะส่วนท่านี้นะครับ ไปพักไป
สองผมยังไม่ลองเลยแต่เขาจะลอง
ราคาดันรอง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 
ดูที่บารมี
ดำดิ้มแดงดิ้มไป ดำออกมา
ไปยาวเลยไปสามแล้ว
ราคาดันรองขึ้นมานะราคาดันรองขึ้นมานะสมาชิก
ต่อสามแล้ว 2 รองพันเดียว ไม่คนอื่นละ ลอง เสียงดวงอีกที เราจะเลิกเอา นั่นแหละ เราจะต่อไปนี้ห้ามสะกิดกัน เอาคู่นี้คู่เดียว
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก ดำเดินเข้ากันไปดำเดินเข้ากันไปดำกันไปดำกันไปดำกันไป
ม้วนเดียวไปเลย เอาไปก็ไปเหรอ
แดงลงมาแดงดำท่อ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 ยัดรั่วไปแล้ว ยัดล่อยัดล่อไปแล้วโอ้ อ้าวยังบอกไปนะสมาชิกเข้าต่อนะ ดำนักเลงครับดำเทวดานะครับ
เทวดาอย่าไปแล้วบอกนักเลงเอาหน่อยเรียบร้อย
ขอข้างนักนะตัวดำนะครับ
เจ้าน้องโอ้เลยบอกเจ้าเฮ้ย
คนไหนโดนเลยครับ
เทวดาอะดูนะ
นักเลงกับเทวดาใครจะอยู่ใครจะไป
เทวดาโดนหัวแต่ไอ้นักเลงโดนไปนะแดงพวกนะ
วันนี้เขาเล่นนักเลงเหรอ เขาเล่นนักเลงหมด
เทวดากะ
ฮะ
เทวดา
ปัจเจ้าเขาเล่น
ดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวานะเอ้ยเอ้ยแดงถอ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 ย ดำออกมา
ผมเรื่องละแต่เราเล่นนักเลง
ปัจเจ้าเขาเล่นหน่อยไปเลยเนี่ยไปลอง2-1อย่างพันเนี่ย
หัว ผมหัวผม
ตัวไหนต่อละ
น้ำเงินกะ นักเลงกะต่อ
ดำต่อแพงนะดำต่อแพงนะ
เอาเฮ้ยผิดตัวมั้ง
นักเลงต่อกะเทวดาลอง เทวดากินหัวบ่เตี้ยโดนบ่เตี้ยกินเตี้ยกว่าแล้ว
ตอนท้ายในไฟแดงนะตอนท้ายไฟแดงนะ
นักเลง
แดงดำเทวดานะดำเทวดานะ
เทวดาก็นักเลงไปผู้นักเลงก็นักเลง เทวดา
แดงเข้าไป
เข้ามา
นะ
ดำต่อแพงนะดำต่อแพงนะ
เอาหัวเดียวพอละ
หัวเดียวผมไปตัวกระโดดมาแล้วเนาะ
นักเลงไปก็ตัวกระโดด
ดำรักมาดำรักมาใกล้รั่วนะใกล้รั่วนะใกล้รั่วนะ
นักเลงเอาวัดแต้มา
จะไปสู้เทวดาได้หรอวะ
เอ้ยแดงวิ่งแดงวิ่งโอ้ย ดำรอไปดำรอไป แดงวิ่งแดงวิ่งดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว
เทวดาติดหัวไปแล้ว
ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว
นักเลงไปแล้วก่อน อยู่ได้อ่ะ
บ่น่าจะมีปัญหานะครับบ่น่าจะมีปัญหานะ
นักเลงชนะเทวดาเอาเลย
ดำชนะเลยครับดำชนะเลยดำชนะเลย